เขาายทรงสามพันนเขาขายบนนีเขาได้กำไรสิบพันได้กำไรสิบพันบะสิบพันกีบสื่อได้สื่อเทราไกสื่อนบนอง่นีอนีห็น่ิ้มสีหายยังตีฮะจูบฉันฉันดีใจเ็ดบัดเ็ดมินอีดิมันมินมันมินมอ้องถอยเอ้ให้เกอบเกบมันเกองถอยเอ้ ถึงเมื่อแล้วไปท<อ>ี่นั่แล้วสบายดีทุกคนเนาะเ่ว่ามือนี้พอๆสองบาอเข้าไยเนาะพี่น้องเนาะมือนีเทว่าเป็นมือที่เป็นมือที่ยังเอาเป็นมือที่เ้าต้องไปจกักรอันนี้เ<อ>ปเียกโอ้พี่เลี้ยงเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือพี่เลี้ยงของน้องแอนนี่พี่เลี้ยงเฮี่ยงบอเก่งพี่เลี้ยงอันน่าชื่อจะน่าเจา้าฮะชื่อแม่บอก เอาดีๆเบาดีดนางปลามีอ๋อนางปลามีซื้อแท้ซื้อลินดาจะได้มอหุ่งเขาจะเสียเอาไปเห็นยังหุงเขานี่เด้อย่าติ่งนา่งยังนางซื้อจริงเหรอเออซื้อจริงปาบีน่าอ้าวคือซื้อคือกันปลารมีปลารมีครับ ปาบีนาโอ้เซรินเจอยองตีไ่เมื่อก่อนนี้ยงคือน้องทุกคนมือนี้เฮาชีให้พี่เลี้ยงกับบานเนาะเพราะว่าเขาไ่ทำชีหลักเขาไปทำยอดมันถอดเวลาพี่เลี้ยงของแอนนี่ชดอะไรกบบานเนาะเพราะว่าได้เขาของเฮียนเลยอันนี้ก็เฮียนเฮียนมัทญุเหมือนเนาะพี่กายนี่ยเฮียนประถมมัอนี่ไปขายเครื่องสวยเออปุ๊กกี้ได้หนิอันนี้ยังยังผสมอยู่คนเดียววันนี้เอือยประยู่เด้อเจ้าเด้อกระยานะมันแข็งมากข้อเลเงินเดียวอยู่เพื่อเขาเออไปไปเอาอันนี้ไป ก็คือเอาสีไดงเมื่อทรงล้านๆเนาะทุกคนเพราะว่าร้านๆกะมาอยู่น้ำเฮาตั้งแต้ไข่ไอ,บอ้บริอาร์มาอยู่น้ำเฮาตั้งแต่อันนั้นตั้งแต่ลูกสาวลูกสาวอันนั้นพูดเนาะแต่เกิดใหม่พผล่ก็เลยว่าเมื่อทรงเนาะ นบน่ก็ตัไเลยไปเออเผาเอ็นิจะอยู่ในถอกด้มาอยู่ในจักเดือนเลยจักเดือนมาอยู่โหเพิ่อดวเดือนน่เหอหอดไปเดือนสามถิดเนาะพอมันกัสภาพนุงแพร่ไปเลยเนาะผมเป็นยังไงม่ได้นุ่งแล้นุงไปเลยแหละ เอา,านานอยู่พ่นเออจะว่าเผาแห้งยานบริกินเขาคนว่านยานบริกินเานวยนบริกินแกง,งหน่อ <tı cam> ไม้เผาห่านในแ้เด้อเจ้ามีแต่เผาให้ตลอดเออไปลานี่เผาให้ปลารถใช่และอีเมลนทีเผาทนี้หนามไปแม่ไปสืขอขนมหนามมากินเขาปิดเลยเจ้าแม่ไปสือให้เรา เอาขนมนมปุกีมากนมันไทงงเอยไปต้นลูกไปไปไปเขินเินเขนที้อย่งโอ้ติเผาไปนว่าไอ้บอลื่อไครชื่อไคคือข่คือพุนพอผนป้าพอผนครอีกผ้คนเอมัวมัวให้อาบน้ำมัวให้ไฟเลอยมาเต่เตะบ้านเอย่เหือเปียจ คักอรีว่าจะกินเขาแห้งจะกินไปอยากไปกินแกงมใหม่พี่น้องค่ไม่ได้เจอคอ่บให้ความดีเออเอบายบายเนให้กันอีกทีลากันนอนร้านแล้วนันเีนั่อจูพี่จูบดันกเดมาเชยลาลาลากัน๊ายบายโอ้ยขี้นออกันแหละนอนน้ำกัน นอนน้ำกันแกกินหอดกันแล้วมีหรือเปลามีได้เนาะแมวเอ้ยปิ๊นมาเน้กินหอดกินหอดกันแล้วบบดนี้ให้แมวลงไปซื้อลากก่อนลากก่อนเดี๋ยวเงินให้แมวลงไปซื้อใช้ดเงินให้คนบ้างดี่เกินใช้เงินทำน้ำข่อยขอเชิอกหู่บเราไ่มีเงินปกติเจ้าคือมาเทิรเงินมาเน้คือลืมโอ้ยโอนเอาโอนเอาโอนเอา นเอาเจ้าไน่หลงขอชินุ้งแพ้ลงกองว่าทุกคนบุ๊คซี่ใหญ่เสรีลืมเงินเอาไปไปเสีคก่อนเอาเงินนี่แม่ลิ้งก็ได้ลิ้งจะน่าเกยเอยเชียวเอาแทนโทรศัพท์ยืมเงินก่อนยืมโทรศัพท์อีกเงินเด้เงินโทรศัพท์โอ้ก็ไปเอาใช้ยังง่ามเจับยังง่ามมันยังเมื่อคืนมันใช้ไปยังเมื่อ จังไรงามิเ้ังนนี้เฮ็ดจังไันี้บ่คิดหอลานบ่จะไปู้านเลยเจ้เฮ็ดจังไเจ้เชนอะไรจ้บ่คินหอดลานบอกขว้มอควันบุกรมาบันุกุช้าอาทิตมาเลี่ยงล่ะอันไปอี้งเี่นะไปสิดูไปเอาเทียมไปเทียมออยิดูไปเอาเีด้แม่มันไปเอาบันจุกตะแลงเกียมตัวลากันลากันจูบโอ้ย รู้รอ้รู้ไม่กินหผ็ดอะไรมันเวนิชรู้โล้ทาไมกะติดติดได้ทุกคนติดติดอะไรนะติดอาติดอาลิงอาดาเพราะว่ามันก็เคยอยู่เด้บางทีบางคืนกะนอนกันนอนในมูนแค้นอีกได้นอนกะก็เรีว่าติดติดนะชั่มชั่มแม่เหรออะไรไม่ะมันก็เลยอย่างเอานุ่มมาย่างปอนใช่ไหมเฮ้เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์รถธนอามา มาหอดเหือนนะทุกคนตัดผ้ามาเทเหือนนะทุกคนใช่เลยแป็บสองแป็บสี่เอาเวิร์ดเบาปะไปไปยังที่เลียงกับกองนุ่มก็เอามาใช้นุ่มหนองเอามาอยู่ปะนม มาส่งพี่เลี้ยงเนอพี่เ้ยงมาใช้หมดแล้วโก็กโกๆนังน้ำม,มันเหนียวอยู่น้ำม,มันเหี่ยวอยู่นขนมอนนันเปิดพวกกิใช่เลยพวก,กิไปใช่เลย ถอยมาหาอเาไปเลยล้าปูอีกแล้วมาทรงพีเลียงเลยทุกคนเลยพีเลียงกัมาแลมมาเลยเซ็นใบสัญญาออกแล้วเงินดำคำเดือนกระจายกันหิดแล้วใชไกราเดหรอฮะใช่ด้วยกัผ้าบูนอนยังนอนก็พออย่างนันเนาะมาทองเีอะหั้จัวว แม่ไปใส่แหละเรียกโทรว่าเขานอนพี่เด้อเขานอนพี่เด้ออยู่มิเหรียเด็กน้องทอย์อะไรผิดหอดกันแหะอยากก็ทือเขามานำอยากกินแกงหน่อำมันแห้งขนาดคอยคอยยังนุ่งแพรมาเลยขึ้นเบิ้งอาบน้ำแหละไมใหม่ๆโอ้ขนมปุกกี้เต็มเพือนเลยทุกคนขนมปุกกี้ได้นี่นะ ใช่เด C ียุกิไหลสดนี่นี่มาเผามาอยากกินนี mm ่แหละน้อทุกคนประตาดก็มาใส่ไปอยากกินแกงน้อใหม่ายเดดิ่ะแกงน้องใหม่นี่ใส่อันั้นดด้วยทุกคนใส่กระปูเน่าเนาะใส่ปลูอยู่ไทยเขาก็กินว่ากระปูเน่าปูดองอะไรปูดอง ดองกันดองอันนี้เน่าเลยได้มินมินเลยได้ทุกคนพอได้ที่ว่ากินแกงหน่อไม้ใส่กระปูเน่าคอมเมนต์บอกนี่เลยทุกคนทางไทยเขาบไปกินดอกกระปูเน่ามาเยอพี่เนาะแซ่บได้ทุกคนกระปูเน่าหอมดีหอมดีได้โหยายเฉลียงามเอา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 น้ำกะ น้ำก็ยุ่นละน้ำก็น้ำก็บร่อาบเนาะความอยากกินแห้งก็น้เจากินแม่แกงหม่ี่นอนร้านแห้งวะอยากโอ้ไม่ได้กินผิดกันนีลผิดกันนี่โมพนว่าเขาสักแงหน่อยากกินเขากันเนะทุกคนเนาะนี่ทุกคนซากรีมาแลยเนาะเออ ซาวกระโป่งเหียนมาเลยไหมคะมือไหมเนาะทุกคนเนาะอ่อไม่ขามือคมหิมเดี่บา่ขามือไหมมืออื่นนี่ถือว่าได้ลงทุนเนาะได้ไหมน้อได้่อไหมใช้นมืออื่นใสีตื่นจากมูกะว่าสีูเอีหมอสีหม่ีม่นมูลุกได้บ่าะม ลูกลายสีสสเอ้ยเหลื่ยมตาดิจะนอยเกี่แอมเราบ่เครื่องของเนาะเกี่มแมเดี๋ยวนีน้นัาบนับใบเบิร์ดแหละใบกำไรเท่าไรถ้าสมุติว่าขายเบิร์ดทรงใหญ่หันได้กำไรสิบพันกงทรงใหญ่ใหญ่ยังไหวตัวลายลายอันหันนี้ตอนนางไปนางมาว่าอยากเองแกกินเบิร์ดซ้อมธงหันเลขอ,อยยานบล็อดขอสิขออย่าิเช่าคำอะไรกำไรบัง ใช้กี่ใช้กี่ร์ไปเกี่ร์ไปรวิวมงอันสื่อสื่อสมมุติว่าถ้าค้ายทุ่งซ้ำพันนีถขาขายบนหนีเขาได้กำไรสิบพันได้กำไรสิบพันบะสิบพันกียสื่อได้สื่อเท่าไรสื่อขายพันสิพันบราสี่พันเใช้ขาท่พันได้ขายบได้กำไรสิบพันกระลุบแล้วนี่ ปัญหาเขาสิ่อเสือเมาบ่เ่าขายแพงนะฮะเรื่องตัวจริงเนาะนี่กระกรนิดหน่อยนี่กระสามพันเลยนี่สามพันสามพันกีบเนาะทุกคนเงินบาทกะทําได้สามบาทสามบาทบาทละพันหรือเปล่าตัวนั้นดี่ตัวนั้นซองก่อนละซองเอามาไถ่ออกไรกำไรเล็กนิดหน่อยนะเ่าขายเครื่องเนาะเขาก็ได้บรายกินเองกะสมุดมาเ้ากินเองกะเบิดกำไรเนาะ มามีอันทองกบอันชเอ็มดีนี่วะอันชาันนี่ค้ายบดตัวีอันทองพันอันามโคช้ยามเลยก็นั้นองข้าบต้องคล้ายแพง่อตัวนี้ีอันละพันตัวนี้อันหน่งนี่ตัวนี้อันพี่เือุดนนนสอยอันนึงอ่ม่เชื่อ้าไ่ยนีอนะพนได้อนาก็ายอ่เิเพนเ เพือนลหลบหมีไปซือ้อย่างเพื่นไปซื้อน้ำคาวเรามาบอกใช่ไหมคายั้อนนี้แล้วะครับกบอกกไก้ไส้ตัวตัวได้กำไรสี่พันตัวนี้นี่คนนึงตัวนี้แล้กำไรสี่ันตัวนี้เลต้กำไรสี่พันก่อนข้ามนี่คราต้องขายบนนี้เขา,ากดกำไรสี่พันกีแต่นแต่ว่าทมว่าค้ายดีบ่เอ,อื่นี่ค้ายดีทุกคนแต่ว่า,วาม,มันกำไรหน่อย,<า>ยไม่แบบส,ส,สายเลยมันเติดกันก็ดีเลย อะรยงเอาอันละ4ีพันชีพันงละ4ีพันชีพันกะลองเฮ็ดเบิ้งนีไแหละขั้นมาบรอดกะพักพอนนอะบรอดกับไหนะเด้ได้เราเน่ว้าเบิ้งเบิ้งแก๊ปนี่จะสีได้หาชพันกะจงหัวแจกบอสไยตอไทยเบิ้งขนมียังตัวนี้เอ็ d ดีอ็อาลองเบิ้งเลยเนาะอันเบิ้งเนเบิทน นี่ว่าเบิรดหาหลานโอ้โหแสดงกำไรอว่านถุงเบิร์ดมีหาพันแม่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสียอ้าได้ยิ่หรอกเนาะขันคอยเป็นคอยไปขันบ่ได้กะขันบ่ได้ก็คือบ่ได้กะแล้วแต่เด้จนะ เอาบบหูเลยเอาโบหูอนาคตแล้วเว้ยกับบอลองบบหูเห็นยังคือกันเนาะเอาตสองลองเบิ้งบอศึกษาเบิ้งเขากับโบหูเพราะว่าบมันยั้งนาทุกคนมันยั้งมันกระแพงขมือนี่นะเพราะว่าสิเป็นยั้งกระเดียบแต่เนาะแพงเบิ้งเงินมันเฟื่อเนาะทุกคนแล้วบานี้ถ้ามันเป็นสินค้าที่ว่าน้ำเข่าขนมข้าวต้มน้ำเข่าบอหรือของเราวะน้ำเข่าเบิ้งเนาะของเราของลาบ่มีมีแต่เบส่ ภาษีก็ึ้นไม่แต่ชิ้นขาน้ำเขาอะไรบันนี้เขาไหลเป็นเงินบาทเงินยวนเฮ้ากะว่ามีปัญญาไปสื่อเขาสมมติว่าเฮาเคยสื่อทงละพันบาทเดียวนี่ทรงสามพันน้อเอ,อ้ยมันก็แพ้ไปอินเขาทุกกีกะสู่ต่อไปเฉลยกำไรได้สิจก่งสาวน้อย,อยร้อยอาศีษย์ นอนสบายใจนอนสบายใจตื่นแล้วยังเนาะเฮ้ยนี่เห็นป่ะนิ้มๆสี่หายยันดีฮะอาจูบฉันฉ <sin> ันดีใจมากเลยคือปูบอเขาวะคือปูคือปูคือปูซีคือปูสีเผินสีดำดำซีเละๆสาวเละแบบนั้นนะ สาวแบนสาเอ็นยีบหัวนในอนอิกได้หนอนอนแบบหมูลงมักนอนนอกครับมักนอนตื่นแล้ววะนี่๋าตื่นแล้วตื่นแล้วเมื่อตาทะลุทลุากินข้าวอยู่ตอนนี้ เมื่อแห้งนะอ่อนแดงจูบติเอเอาจู่อพอก็น้เช็ดบัดเช็ดมินอีดจะปนมันมินมึตองถอยเอ้ยให้เกืบเมันเกือบต้องถอยเอ้ยนโอ้เกืบเมาต้องถอยได้เกืบมาเกืบมาหรือเกืบมันม่หะต้องถอยนองเนหมหอนมั้วเออมันหอน่ตุ่มแถบตุ่มมา

ทั้ี่ยังจะอานมาเลยจะใช้ได้ไม่ดันเอาเดิกันยังไ่นเเฮ้ยเขาเขาใช้เอาเงินี่ยซื้อแนวท่าแบบผู้ขีมินใค่ะเนมันอาบหนาพี่วิวมันขาวเบอ็นาเฉพาะอันวเขาเอามันท่าแล้วมันซื้อขีมนเอาเบแม็ที่มาท่ายบดสใจหน่อยบนฝนขีมินถ่าอีกี่ฝนขีมิน่าเรื่องมัตโตเลย่าบนหนาให้ันขาวบ่ท่านนาะยังเดือเดือดทน ท่าเห็นนะท่าข like okay. ี้มินท่าขี้มินท่าขี้มินท่าแล้วแม่นะฮันตุ๊กเป็นฝุ่นขี้มินถ้าจะเลือกคนอีกทีนี่นี่ได้สันมันท่าขี้มินว่ามันคือขาวเสียพอมันดีป่ะพอมันขาวเนาะในน้ำพอไหเลือดอันนี้ได้สันอันนี้ได้สันดำน้ำพายหน่แม่มันดำบ่ะนี่เนี่มันมืนออกนี่นี่ได้มันตาแบงโบนะวอาอีหน่อยตัวนั้นนะบอกอีแมวเจ้าขาวแล้วเจ้าฮะ กกะนกงามอีตาอีแตก็งามเกิดทบอิดมันกระลได้ผมสะพัดงามเตุ่ยามนก็งามเจนตุยาตุยาก็งามเลมีเตอีแม่ผู้ดียเขี่ล้ย่องย่องง้าอาบเจ็ดมืมีแตอตุปูละตุปูเละเตียตกปอกดำเตียตกปอกตาสนดังสานอีหน่อยดิอีน่อย